ค่ะช่องชีวิตคนสวนนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูปลาชะโดยักษ์ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆตัวใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ได้จากอ่างรัชโลทรค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะคะนี่ค่ะ แฟนไปหามานะคะปลาชะโดติดรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าน้ำหนัก ของปลาชะโดน้ำหนักทั้งหมด กี่กิโลนะคะนี่ค่ะปลาชะโดเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปลาติดรอบนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ จับได้จากอ่างรัชโลทรนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะลองชั่งน้ำหนักดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นปลาชะโดที่ติดรอบนะคะ เราเอารอบไปตั้งดักปลาไว้ในอ่างอะค่ะ วันนี้ได้ปลา ปลาชะโดยักษ์มานะคะ เดี๋ยวเราจะลองชั่งดูนะคะ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ฟาร์มอุดมสมบูรณ์ของเขื่อนรัชโลทรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะดูน้ำหนักของปลาชะโดนะกันนะคะเพื่อนๆ ว่าตัวใหญ่ขนาดไหนค่ะ ขอบอกว่าตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆน้ำหนักหกกิโลครึ่งเลยค่ะ ช่วงนี้ชีวิตคนสวนนะคะ ไม่ได้ค่อยได้ทำสวนนะคะ ตอนนี้หาปลาในเขื่อนรัชโลทรค่ะ ทำการเกษตรช่วงนี้ไม่ค่อยดีค่ะ ฝนตกหนักค่ะ เลยหาปลามาจำหน่ายค่ะ มาขายอยู่หน้าบ้านนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานชีวิตคนสวนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ